สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสก็จะมารีวิวเจ้าตัว Decorush ลายธรรมดาทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งเบสจะขอแบ่งออกเป็น part ๆละกันอาจจะ1 part 3ลายนะ เพื่อจะไม่ให้คลิปดูยาวเกินไปแล้วก็จะดูน่าเบื่อนะคะ แล้วก็ไม่ให้มันดูสั้นเกินไปด้วยแหละ เพราะว่าลายพวกนี้เนี่ยอาจจะดูไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับลายลิขสิทธิ์ลายลิขสิทธิ์เนี่ยพี่เบสจะมีการรีวิวแบบ 1 คลิป 1 ลายเลยเนาะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยขอรวมๆกันละกันเพราะว่าน้องๆอาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย เพราะว่าลายมันก็จะปกติธรรมดานะคะ ก่อนที่จะไปรีวิวต้องขอพูดก่อนเพราะว่าหลายๆคนที่เพิ่งจะมา Subscribe ช่องของเบสนะคะเบสเบส Channel เนี่ยอาจจะไม่ทราบว่า Decorush คืออะไรนะ Decorush เนี่ยจะเป็นเทปคล้ายๆกับ Liquid Tape เลยค่ะ เอาจริงๆว่ามันเหมือนเลยด้วยซ้ำนะ เพียงแต่ว่า Liquid Tape เนี่ยเราจะลากออกมาเป็นตัว Liquid เป็นตัวลบคำผิด แต่ว่า Decorush Tape เนี่ยจะลากออกมาเป็นตัวการ์ตูนนะคะ ก็ Deco น่าจะมาจากตัว Decoration Tape นะคะ ก็คือเทปตกแต่งนั่นเอง คุณสมบัติของมันพี่เบสเอาไว้ทำอะไรไม่เห็นแบบเข้าใจเลยเสียดายตังค์ไม่ซื้อหรอกสำหรับเบสนะคะเบสซื้อมาเพื่อที่จะแบบจดเลคเชอร์นะคะทำให้เลคเชอร์ของเบสน่าอ่านมากขึ้นสำหรับใครๆที่แบบงงว่าใช้ยังไงก็สามารถไปดูได้ใน คลิปที่มีชื่อว่าเทคนิคการจดเลคเชอร์ของเบสละกันเนาะคือสามารถพิมพ์ได้เลยอะค่ะพิมพ์ search หาได้เลยคิดว่าขึ้นเหมือนกันนะ แล้วก็ ด้านคุณสมบัติของมันเนี่ยเหมาะสมกับราคาไหมเบสมีความรู้สึกว่าเหมาะสมนะคะ เพราะว่าสำหรับตัว Decorush เนี่ยเบสรู้สึกว่ามันลากทีละตัวค่ะ เราไม่ได้ลากเป็นปืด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 ยาวๆเหมือนกับ Liquid Tape เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อ1ครั้งเนี่ยใช้ได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ไปใช้กันก็มันมีประโยชน์กับเรามากจริงๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสจะขอมารีวิวทั้งหมด3ลายอย่างที่เบสบอกไปนะคะลายที่เบสเลือกมาก็จะเป็นลายฮิปโปโปลายแรกนะคะ ลายที่2เนี่ยก็จะเป็นลายเม่นลายที่2นะคะแล้วก็จะเป็นลายสุนัขลายที่3ก่อนจะไปสวิตช์กล้องหลังบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ Decorush เนี่ยซื้อได้ที่ B-Trend B2S นะคะ ก็คือตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะ ราคาคือ 95-100 บาทนะคะ จริงๆมันจะมีมินิอีกที่แบบว่าถูกกว่านี้แต่ว่าในคลิปนี้ขอมารีวิวตัวลายปกติธรรมดาก่อนละกันนะ จะได้น้องๆจะไม่สงสัยเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปถามพี่เบสซื้อที่ไหนนะคะเท่าไหร่อีกนะคะ ก็บอกไว้ชัดเจนในคลิปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนะก่อนจะคอมเมนต์นะ ก็เดี๋ยวพี่เบสไปสวิตช์กล้องหลังเพื่อจะรีวิวเจ้า Decorush 3ลายนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะเรามาสวิตช์กล้องหลังเอาให้เห็นแบบชัดเจนกันเลยนะคะ ลายที่เบสจะมารีวิวมีทั้งหมด 3 ลายด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็จะมีลายฮิปโปโปนะคะฮิปโปโป ลายเม่นลายเม่นน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ลายสุนัขนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็น ภาพวาดหรือเปล่าเหมือนภาพวาดนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะมารีวิวให้ได้เห็นทีละลายก่อนละกันนะคะ ขอเริ่มจากลายฮิปโปโปก่อนเลยนะ ลายฮิปโปโปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นฮิปโปโปเนี่ยแหละ แล้วก็แบบว่าจะเหมือนกันทุก act เลยนะ จะเป็นแบบอ้าปากนะคะ แล้วก็ เหมือนกันทุก act ก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพสีของเขานะ มีสีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู แล้วแต่ของเขานะคะ ราคาที่เบสซื้อมาคือ 100 บาทสำหรับฮิปโปโปตัวนี้นะ ก็จัดว่าไม่แพงเลยถ้าหากว่าเทียบกับลายลิขสิทธิ์นะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะไปแกะจากห่อแล้วก็เดี๋ยวมาลากให้ดูดีกว่าค่ะ
นี่นะ
หลังจากที่เบสแกะออกมาจากแพ็กเกจเขาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแท่งเหมือนกับลายลิขสิทธิ์เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นลายทั่วๆไปลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ก็จัดว่าน่ารักเลยแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นลายลิขสิทธิ์ก็สามารถใช้ได้ อันนี้เบสติดชื่อเพิ่มเข้าไปนะคะ กันหาย เดี๋ยวเราไปลากพร้อมกันดีกว่าค่ะ กดเหมือนกันเดี้ยเลยค่ะ นี่นะคะก็ กดลงไปแล้วก็ลากมันจะฝืดกว่าลายลิขสิทธิ์นิดนึงนะ นี่อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูเข้ม สีเขียวนะคะ สีเหลือง สีฟ้านะคะ น่าจะมี 5 สีถูกแล้ว เพราะว่าอันต่อๆไปเนี่ยสีเขาก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นฮิปโป 5 ตัวเล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับการไปใช้จดเลคเชอร์มากๆเลย ให้ดูแบบเลคเชอร์เราดูแบบน่ารัก เพื่อนๆเห็นจะต้องกรี๊ดแน่นอนเลยค่ะ ลายต่อไปที่เบสจะมารีวิวเป็นลายสุนัขนะคะ เบสแกะออกมาจากแพ็กเกจเลย เพราะว่ากันว่าแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาแกะใหม่เนาะ ก็อันนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคา 95 บาทค่ะ ลักษณะของเขาก็ตรงแพ็กเกจเนี่ยก็จะเห็นว่าจะเป็น สุนัขที่เป็นแบบว่าอิริยาบถต่างๆนะคะ มีแบบวิ่งบ้างกระดิกหางบ้างอะไรแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็พอเอาออกมาปุ๊บเนี่ยตัวแท่งเขาจะเป็นลายสุนัขนะคะ ข้างหลังเบสก็ติดชื่อไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองลากลายสุนัขพร้อมกันเลย เห็นพี่ฮิปโปอยู่ข้างๆนะคะ อันนี้เป็นลายสุนัขนะ ขอกล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เหมือนจะขาดด้วย อันแรกนะคะ เป็นสุนัขเล่นกับผีเสื้อเห็นไหมเอ่ย น่ารักมากเลยนะคะ อันต่อไปเหมือนแบบตกใจหรืออะไรสักอย่างนะ อันนี้เหมือนแบบ ที่จมูกมีผีเสื้อตอมนะคะ วิ่งไล่จับผีเสื้อ ธีมของเขาน่าจะเป็นสุนัขกับผีเสื้อนะคะ ดูแบบว่า เยอะแยะมากมาย นี่ก็วิ่งจับผีเสื้อคนละตัวนะคะ อันนี้มีกี่สีไม่ทราบเนี่ย อันนี้เป็นสีชมพู นี่นะคะ รู้สึกอิริยาบถของลายนี้เนี่ยจะดูแบบหลากหลายกว่าฮิปโป เดี๋ยวเบสขอสีส้มอีกอันหนึ่งละกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของสุนัขลายต่างๆเลย ก็น่ารักมากเลยลองจินตนาการว่าถ้ามันไปอยู่ในเลเชอร์เราเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ก็สามารถไปตามหาซื้อกันได้นะ เดี๋ยวเบสจะไปรีวิวลายต่อไปกันเลยค่ะ และลายสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็คือลายเม่นนั่นเองค่ะ ลายเม่นเนี่ยตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นเม่นเป็นสีๆเนาะมันคือเม่นใช่ไหมมันมีหนามอยู่นะคะ ก็จะแบบมีคราบใบไม้อะไรด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเรามาดูราคาสำหรับลายเม่นเนี่ย95 บาทค่ะ ก็ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเบสจะไปลากลายเม่นให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ ขอพื้นที่ตรงนี้ละกันนะ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว โฟกัสแล้วค่ะ ขาดนิดนึง โอเค นี่นะคะ ลายแรกขาดไปนิดนึงนะคะ ขออภัย เนี่ยขาดหมดเลยค่ะ <laughs> ขาดหมดเลย เดี๋ยวเบสขอ ลองใหม่อีกรอบแล้วกันนะคะ นี่คือปัญหาของเจ้า Decorush ลายธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเวลาลากแล้วเนี่ยมันจะชอบขาด โอเค เป็นตัวแล้วนะคะ3ตัว 4 ตัวนะคะ 5 ตัวก็จะเป็นอิริยาบถคล้ายๆกันค่ะ คือจะเป็นเม่นแล้วก็คาบใบไม้มีหัวใจบ้างบางจุดนะคะ จะเป็นเม่นสีต่างๆ เอาอีกแล้วฝืดอีกแล้วนะคะ เนี่ยจะฝืด เป็นปกติของ Decorush นะคะ ใครที่ใช้ Decorush จะเข้าใจดีว่า ลายธรรมดาเนี่ยมันจะค่อนข้างฝืดแล้วก็จะลากแบบ ได้ไม่ smooth เท่ากับลายลิขสิทธิ์นะคะ ก็เบสขอลากประมาณนี้แล้วกันนะ ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสีออกฟ้าๆม่วงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาวนซ้ำกับตัวนี้อีกครั้งนะ ถ้าเบสจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Decorush ทั้ง 3 ลายนะคะ ที่เบสนำมารีวิวด้วยในวันนี้นะ ก็จะมีลายฮิปโปโป เบสว่าน่ารักสุดเลยอะแล้วก็จะมีลายสุนัขนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นลายเม่น ซึ่งหัวขาดไปแล้วหลายตัวเลยนะคะ ก็สำหรับใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบสไปสวิตช์กล้องหน้าสรุปพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเบสจะมาบอกอีกรอบในคลิปละกันนะสำหรับ Decorush ลายธรรมดาเนี่ยหาซื้อได้ตาม B-Trend B2S และร้านเครื่องเขียนเลยนะคะ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 95 บาทถึง 100 บาท แล้วแต่ลายนะที่เบสบอกไปว่าลายนี้อาจจะ 95 ลายนี้อาจจะ 100 บาทนะ ที่เบสรีวิวไป 3 ลายเนี่ยก็หวังว่าหลายๆคนคงจะชอบกันเลยนะคะ ก็ไปตามหาซื้อมาใช้ด้วยกันนะ เพื่อสร้างสรรค์ให้เลคเชอร์ของเราเนี่ยดูน่าอ่านมากขึ้น และเราจะมีความสุขกับการจดเลคเชอร์มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย